สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่โจข่าวบอลนะครับผมอยู่กับผมโจหวานเจี๊ยบนะ วันนี้เรามาวิเคราะห์การแข่งขันนะครับระหว่างคู่ฝรั่งเศสพบกับทีมชาติโปแลนด์นะที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนาม บี วี บี Stadion Dortmund หรือที่รู้จักกันในนาม Signal Iduna Park ประเทศเยอรมนีนะครับทุกคนมาดูกันที่ทีมฝรั่งเศสกันนะครับผมความพร้อมของทีมชาติฝรั่งเศสโค้ชดีดีเย่ เดซองรู้สึกพอใจกับสภาพร่างกายของคิลิยัน เอ็มเปเป้ที่ทำผลงานได้ดีในนัดอุ่นเครื่องแต่คาดว่าเกมนี้เดซองจะยังไม่เสี่ยงส่งลงสนามเนื่องจากมีใบเหลืองติดตัวอยู่หนึ่งใบนอกจากนี้ยังมีอองตวนกริสมานนะทุกคนแล้วก็มาสคุสตูรามที่ยังดูไว้ใจได้และมีคิงลี่โคมันอาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนโอสมานเดมเบเล่นะทุกคนนะที่ถูก drop จากทีมหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกทุกนัดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมาดูกันที่ทีมชาติโปแลนด์นะครับส่วนทางโปแลนด์นะครับนำโดยโค้ชมิชาลโพรเบียสของทีมชาติโปแลนด์ที่แม้จะแพ้รวดและตกรอบเป็นทีมแรกแต่พวกเขาน่าจะพยายามฝากผลงานทิ้งทวนก่อนกลับบ้าน โดยเกมนี้จะยังคงเน้นผู้เล่นตัวหลักอย่างโรเบิร์ตเลวดอฟสกี้นะทุกคนแล้วก็นิโคลาซาเลฟสกี้แล้วก็ปีโอเตอร์ซิลินสกี้และอดัมบูซ่าที่จะลงในสนามเต็มนะครับผมสรุปแล้วนะครับการแข่งขันนี้ไม่มีผลประโยชน์กับโปแลนด์ทำให้ความกดดันอาจจะลดลงซึ่งอาจส่งผลดีนะครับต่อผลงานในสนามส่วนฝรั่งเศสมองว่าแม้ว่าจะต้องการชัยชนะเพื่อการันตีแชมป์กลุ่มแต่การปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งอาจทำให้เกมไม่เข้าที่ทำให้โปแลนด์มีโอกาสสู้ได้อย่างสนุกและสูสีนะครับผมไปดูกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับผมเนเธอร์แลนด์พบออสเตรเลียการแข่งขันระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินประเทศเยอรมนีทีมชาติเนเธอร์แลนด์นำโดยโค้ชโรนัลด์คูมันมีขุมกำลังเต็มมือให้ใช้งานโดยเฉพาะการกลับมาของไบอัน บล็อบบี้กองหน้าดาวรุ่งจากอาแจ็คที่หายเจ็บแล้วมีชื่อสำรองตั้งแต่เกมเสมอกับฝรั่งเศส ศูนย์ต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามการจัดทัพในแดนกลางต้องชั่งใจเป็นพิเศษเนื่องจากโจอี้เฟียแมนและเชดี้ชาลเทนสองนักเตะจาก พี เอส วี ต่างติดคาดโทษใบเหลืองโดยสถานการณ์ที่ทีมเนเธอร์แลนด์มีโอกาสเข้ารอบสูงคาดว่าคูมันอาจจะให้จอร์จินโยไวนันดุมจอมเก่าออกสตาร์ทแทนเพื่อเป็นการป้องกันการสะสมใบเหลืองมาดูกันที่ทีมชาติออสเตรเลียกันนะครับโค้ชลาฟลังนิกต้องรอเช็คอาการของแกรนน็อกทาวเนอร์ เซนเตอร์แบ็กที่เจ็บหลังจากทำประตูเปิดในเกมชนะโปแลนด์ สามต่อหนึ่ง แต่คาดว่าน่าจะหายทันลงสนามคู่กับเควินดานโซ ในแดนบน พาทริก วิลเมอร์ที่ลงสำรองแล้วฟอร์มดี มีโอกาสเบียดตำแหน่งปั้นเกมร่วมกับคริสโตฟ บอฟการ์เนอร์และมาเชล ซาบินเซอร์ เพื่อสนับสนุนหน้าเป้า มาโค อาร์โนโตวิช ที่ซัดจุดโทษปิดท้ายนัดก่อน ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับทีมอัศวินสีส้ม แม้ว่าพวกเขาจะเข้ารอบไปแล้ว และอาจจะมีเซฟพลังงานเนื่องจากมีผู้เล่นหลากหลายคนที่ไม่ได้เข้าร่วมทีมตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์ ในขณะที่ออสเตรเลีย ก็น่าจะพอใจกับผลสกอร์ที่เพียงพอในการเข้ารอบในฐานะอันดับที่ สาม ที่ดีที่สุด ทำให้เกมนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเสมอ